คุณดูนะ วันนี้ศิลปะวันนี้เราจะเรียนเรื่องภาพปะติด ภาพปะติดเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอไว้สำหรับขมวด ข้อความทั้งหลายที่ครูสอนวันนี้ทั้งหมด โดยที่ไม่ได้มีลักษณะของการอธิบายแบบจี้ๆเป็นบางอันนะคะ ไม่ได้เหมือนกับในห้องเรียน เพราะฉะนั้นถ้าใครดูย้อนหลัง เพื่อต้องการรายละเอียดที่เรียนกับครูก็ดูข้างข้างซ้าย แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบสรุปก็ดูข้างขวานะคะ นะ เพราะว่าข้างข้างขวานี่จะปึ๊บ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 เป็นวิดีโอแบบทีเดียวนะคะ อ้าวมาดูวันนี้เราเรียนเรียนเรื่องผ้าปะติด ผ้าปะติด ใครเคยทำผ้าปะติดมาแล้วบ้างคะ ตอบสิ ใครรู้จักบ้างผ้าปะติด
ยังไม่เคยค่ะครู
อ่ายังไม่เคย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ผ้าปะติดเนี่ยมันเหมือนกับการวาดภาพแหละค่ะ แต่เปลี่ยนเป็น
ไม่เคย
ตอบเสร็จแล้วอย่าลืมปิดไมค์นะคะ แต่เปลี่ยนเป็นใช้วัสดุอื่น เช่น กระดาษผ้าเส้นด้ายนะคะ ไหมพรม ใช้ได้หมดเลยนะ ใช้ได้หมดเลย แล้วก็สามารถที่จะทำภาพได้ตามต้องการ เขาใช้วัสดุพวกนี้เนี่ยแทนแทนอะไร แทนสีนะคะ แทนสีแทนที่เราจะใช้สีเนี่ยมาระบายใช่ไหมไม่ คราวนี้เราไม่ เราจะใช้อุปกรณ์อื่นมาปะนะ ปะบนไหน ปะบนกระดาษแข็ง ปะบนกระดาษร้อยปอนด์ ปะบนไม้ ปะติดบนวัสดุที่มีความหนาน่ะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนามากเกินไปหรือบางเกินไปนะคะ เพราะว่าไออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีกาว และกาวแต่ละอย่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่ปอเล็กๆเนี่ยครูจะให้ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ เมื่อใช้กาวลาเท็กซ์เด็กๆก็จะต้องเลือกอุปกรณ์ที่มาใช้กับกาวลาเท็กซ์ได้นะคะ ลักษณะของผ้าปะติดเนี่ยมันเป็นงานสื่อผสมที่มีทั้งแบบสองมิติและสามมิติ ถ้าเราต้องการให้เป็นสามมิติเราก็ขยับขึ้นมานะคะ ก็ด้วยการที่เราเอาไอ้วัสดุต่างๆนี่แหละ เช่นฝาขวดก็ใช้ได้นะ แต่ฝาขวดเราต้องเราใช้กาวลาเท็กซ์ไม่ได้ถูกไหม ฝาขวดนี่เราต้องใช้กาวที่เป็นปืนยิง ปืนยิงกาวอย่างนั้นได้นะ แต่จะใช้เทปกาวใสติดไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่อยู่นะ ทีนี้ไอ้ผ้าป่าติดเนี่ย มันมีอยู่หลายวิธีการ แต่วิธีการที่ครูจะสอนหนูในคราวนี้ มันจะมีเรื่องของการตัดและก็การฉีก นะวันนี้ครูจะสอนเรื่องการทำภาพปะติดจากการตัดก่อน นะจากการตัดการตัดก็เนี่ยไงลักษณะของการตัดก็จะเป็นแบบนี้นะเช่นตัดผม ตัด ขนม ตัดกระดาษนะการฉีกก็ ฉีกอ่ะเนี่ยฉีกก็ดึงออกมาเนี่ยมือนึงมือนึงจับอุปกรณ์ไว้แล้วก็ดึงออกมา ทีเนี้ยที่จะต้องเรียนรายละเอียดก็คือการตัดการตัดแนวในความหมายของภาษาไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันคือการทำให้สิ่งของหรือวัสดุเนี่ยขาดออกจากกันเป็นท่อนๆหรือเป็นชิ้นๆที่มีความสั้นยาวตามต้องการโดยใช้มือหนึ่งจับอุปกรณ์นะฟังดีๆนะใช้มือหนึ่งจับอุปกรณ์และอีกมือหนึ่งจับวัสดุแล้วใช้เครื่องมือทำให้วัสดุขาดออกจากกัน นะ ครูถามว่าฟังดีๆครูถามว่า มีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้สำหรับการตัด มีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้สำหรับการตัดเออ พิมพ์เลยค่ะลูกพิมพ์พิมพ์ คุณพรพิมลเปิดกล้องด้วยค่ะ คุณเกดแก้วเปิดกล้องด้วยค่ะ เอามาแล้วหนึ่ง เอาพิมพ์มาจ้าพิมพ์มาจ้าจันทนาจันทการพิมพ์ได้พิมพ์ได้ไหมจ๊ะ อ่ามีอะไรบ้างที่ใช้ในการตัดเออดูสิ มีอะไรบ้างที่ใช้ตัด อ้าวตอบมาตอบมา ตอบมา ครบอย่างครบอย่าง นับสาม ถอยหลังนะถอยหลังนะ ใครตอบไม่ทันก็ช่วยไม่ได้นะ เออใครตอบไม่ทันช่วยไม่ได้นะ อ่ะ มาดูกันนะคะหมดเวลาค่ะลูก หมดเวลาตอบ มาดูค่ะเฉลยเครื่องมือที่ใช้ในการตัด มีกรรไกรมีมีดมีคัตเตอร์ มีอะไรที่นอกเหนือจากสามสิ่งนี้มีไหมคะมีไหม มีไหม ตอบที่มีไหม มีอะไรที่เหนือจากสามสิ่งนี้ไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอ แน่ใจนะว่าไม่มี แน่ใจนะ
ไม้บรรทัดครับ
อ่าไม้บรรทัดตัดได้ไม้บรรทัดก็ตัดได้ถูกไหมอ่ะ ทีนี้มาดู มาดูวิธีการตัดอันดับแรก วิธีการทำภาพปะตัดนะ ปะติดไม่ใช่ปะตัดครูพูด ปะติดด้วยการตัดกระดาษเนี่ยมันยาวไงครูก็ปะตัดปะตัดเลย ตัดปะเอาตัดปะแล้วกันเนาะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้มีกระดาษร้อยปอนด์ขึ้นไปหรือจะใช้ที่บ้านมีฟิวเจอร์บอร์ดเก่าๆหรือมีไม้ได้หมดนะคะไม้บางๆนี้ได้ นะคะ กระดาษนิตยสารกระดาษสี
ขอยืมที่ก่อนนะครับ
กระดาษนิตยสารกระดาษสี นะ เอาที่มันเหลือใช้อะลูกนะคะกรรไกร แล้วก็ กาว นะมีอุปกรณ์แค่นี้เอง นะคะ เราเอากระดาษที่เราจะใช้เป็นพื้นเนี่ยวางบนโต๊ะไว้ นะคะวางบนโต๊ะไว้แล้ว แล้วทำอะไรต่อร่างภาพที่เราต้องการ นะร่างภาพที่เราต้องการเนี่ยลงบนกระดาษแล้วก็ตัดกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆหรือจะเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการก็ได้นะ จะตัดเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการก็ได้หรือจะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วแต่เลยจะให้มันได้ขนาดของมันนะนะ แล้วก็ ทากาว ติดกาว ตามไว้ที่ตามที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะติดตรงไหนกระดาษยังไงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างเล็กๆอ่ะภาพครูไปไหนอ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างเล็กๆนะเห็นไหมคะเขาตัดภาพสัตว์ไว้ แล้วเขาก็มาเติมขนเอา ขนเนี่ยคุณอาจจะใช้ คุณอาจจะใช้วัสดุอื่นที่ไม่ใช่กระดาษก็ได้นะ นะคุณอาจจะตัดไหมพรมมาคุณอาจจะตัดเศษด้ายมาทำเป็นผมเป็นขนก็ได้นะแต่ว่าปสามแล้วเราก็จะไม่ใช่แค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ ครูต้องการหัวข้อหนึ่ง เด็กๆคิดว่าหัวข้อไหนที่จะเหมาะกับเรื่องนี้คะ พิมพ์ค่ะลูกพิมพ์คิดว่าหัวข้อไหนที่จะเหมาะกับเรื่องการปะติดอ่ามาพิมพ์มา กูจะดูได้หัวข้อไหนมากสุด เออหัวข้อไหน ตั้งตั้งชื่อเรื่องหัวข้อเนี่ยหัวข้อก็คือการตั้งชื่อเรื่อง หัวข้อไหนมากสุดดูสิ เอาใครอยากอยากทำเรื่องอะไรลองบอกมาสิ เฮ้ยเอาเป็นเรื่องสิลูกการตกแต่งมันต้องตกแต่งอยู่แล้ว นะเอาเป็นเรื่องเรื่องอะไรเช่นอ่า อ่าทำอาศาสตคุณบอกธรรมชาติ อ่าคนอื่นว่าไง คนอื่นเอาเรื่องอะไรเร็ว พิมพ์มาพิมพ์มา อ่า ต่อไปค่ะ ต่อไป มาสองแล้ว มาสามแล้ว มาสามแล้ว ปีมะ ปีม้าต้องการเปลี่ยนไหมลูก
เปลี่ยนก็ได้ครับ
เอาก็พิมพ์ดิ เปลี่ยนก็พิมพ์ดิ เอออ่ะ
เดี๋ยวผมไปยกเลิกข้อความแป๊บ
โอ้ยมีเรื่องแปลก เรื่องสวนสัตว์ของฉัน อ่า อ่า มีไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้ว เออ อ่ะ มาดูซิ มาดูซิ อ่า มีเรื่องอะไรอีก มีเรื่องอะไรอีก มีอะไรอีก อ่า ว่ามา ว่ามา พิมพ์มา พิมพ์มาโลด พิมพ์มาโลด พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลย อ่า พิมพ์มานะคะ พิมพ์มา พิมพ์เสร็จแล้วเปิดจอเลยค่ะ อ่า นะ พิมพ์เสร็จแล้ว พิมพ์เสร็จแล้วก็โผล่หน้ามาให้ครูดู บ้านของเรา โอ้ มีชื่อหัวข้อมาสองหัวข้อ นะ เอธรรมชาติเหมือนกันหมด ครูว่าธรรมชาติเนี่ยปั้นดินน้ำมันไปแล้วไง อ้าว บ้านของเรากับสวนสัตว์ของฉัน เออ อันนี้เป็นหัวข้อที่ชัดเจนนะคะ ถ้าธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่เป็นหัวข้อที่ชัดเจน นะ อ่ะ เราโผล่หน้ามากัน เรามาโหวตกัน เปิดจอมาจ้า เปิดจอมาจ้า ใครไม่เปิดก็แสดงว่าไม่ได้อยู่ในจอไง ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในคำถาม เออ ไม่ ไม่รู้ เดี๋ยวก็ไม่รู้ด้วย อะไรอย่างนี้ อ่ะ ยกมือนะ อันที่หนึ่ง เอาทำมือก็ได้ หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่งหรือสอง อันหัวข้อที่หนึ่งคือสวนสัตว์ของฉัน อันที่สองก็คือบ้านของเรา หนูจะทำหัวข้อไหนคะลูก อยากทำหัวข้อไหนคะ
อัน
อ่ะหัว ไม่ หนูชูนิ้ว ชูนิ้ว ชูนิ้ว หนึ่งหรือสองเลือก เดี๋ยวครูจะนับ เอาหน้า เอาไว้หน้าจมูกตัวเอง หนึ่งหรือสอง
อื่นก็แล้ว
นะ เดี๋ยวครูนับให้ เดี๋ยวครูนับให้
แต่ไม่รู้
โอ้โห นี่พร้อมใจกันหรือเปล่า วิทยวัฒน์ค่ะ วิทยวัฒน์นับหนึ่ง วิทยวัฒน์นับสอง วิทยวัฒน์ อ่า มาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณพรพิมล เอาอันไหน ไม่ได้ดูค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณโกหกครูอยู่ เอมมี่ เอมมี่นับหนึ่ง พอคุณนับปั๊บโผล่หน้าได้ เอมมี่นับสอง เอมมี่นับสาม เอมมี่ไม่อยู่นะคะ ลูกปลาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าลูกปลาไม่ได้ฟังครูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ อ้าว กายสิทธิ์หายไปไหน กายสิทธิ์หลุดเหรอ เมื่อกี้เพิ่งจะหนึ่งอยู่แมปแมป เธอจะเดินไปไหน อ่าหนึ่งนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ เมื่อกี้หัวข้อที่หนึ่งก็คือสวนสัตว์ของฉันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสวนสัตว์ของฉันนะคะ สวนสัตว์ของฉันผ่าน เพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราจะทำงานวันนี้ก็คือ อุ๊ย เอาแมวมาอวด <laughs> สวนสัตว์ของฉันนะคะ นะ อันนี้นะ ของของของภาพปะติดด้วยการตัดกระดาษนะ ย้ำนะ ปะติดด้วยการตัดกระดาษในหัวข้อ บ้านของฉันนะคะ บ้านของฉัน นะ โอเคนะอันนี้นะ เข้าใจแล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจไปดูวิดีโอย้อนหลังเอา